สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม ROM Classic ครับผม วันนี้นะครับ <sighs> จะมาหวดดาบซะหน่อยนะ คือก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนี่ยผมหวดไปแล้วขึ้น สิบสาม ติดนะครับ แล้วก็ตีลงมา สิบสอง คอนแดง เมื่อกี้เพิ่งซ่อมไป แล้วก็รู้สึกคันไม้คันมือนะครับ ก็เลยขอแบบอัดคลิปสักหน่อยนะ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบสามเท่า ใครสนใจ Download UgPhone สามารถ Download ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะรอดไหม อัดคลิปซะหน่อย ตีดาบไง ตีเฮียอะไรอะไอ้เฮียกูทำใจไว้แล้วว่าได้ถึงสิบอะอะสู้ถึงสิบอะนั่นไงเฮียสู้ถึงสิบโอ้ยทรงไม่ดีแล้วเฮียตัวเย็นไปหมดแล้วพี่ ไอ้เฮียมันขึ้นไปตลอดเนี่ย เพราะว่ามันมันมีคนดึงตลอดไง กูไม่ซื้อแล้วไม่ไม่ซื้อหวดละ กูซื้อแบบซื้อคอนแดงเลยสัตว์ แล้วไม่มีตีลงตีล่อเฮียอะไรเลยตอนนี้ ต้องสังเวยแฟรี่เหรอไม่ได้ เออ ซื้อมาเมื่อกี้ไง เดี๋ยวล่อซื้อหน่อย กี่อันอยู่มึงว่ากี่อันอยู่ โหเฮียทุ่มทุนสร้างอีกแล้วกูไอสัตว์ บวกสี่ เออ บวกสี่แบบทั้งหมด เอาสักเจ็ดนะ หก ไอ้เฮียกลิ่นแรงซะแล้ว เฮ้ย หก โอ้โห มาแน่ใช่ไหมอันนู้นอะโอ้โห ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
นั่นไง มันไม่ควรต่ำกว่าสิบนะ จริง <laughs> มันจะกาก โอ้ย
เดี๋ยวเว้ย
เฮียโอ้ยเฮียบีบคั้นหัวใจกูเหลือเกิน มันยังมีให้กูตีอยู่ปะเนี่ย โอ้โห เจ็ดไปอันนึง หมดแล้วปะเนี่ยมันขึ้นนิวนิวอะเลยไม่รู้ว่าแดงหรือเปล่าแดงแดงขอบแดงว่ะมีเจ็ดอันเดียวว่ะเอาไงดีอะไป
ต้องบวก
อันนี้เหรอต้องบวก สิบวะบวกสิบสองอะถึงจะเก่ง <laughs> โอ้โหโคตรยากเลยแต่มันเก่งขึ้นทุกบวกอยู่แล้วอะสักสิบก็ได้ เฮ้ย
เฮ้ย มาเรื่อยเลยวะ
ยังไงวะ ยังไงวะ อุ้ย คุณพระ เหลือหกแล้วไอ้เหี้ย ไป นะทูเซต โอ้โห กลิ่นไม่ดีเลยว่ะไอ้เหี้ยเงินกู
กูก็รู้สึกว่า
เราควรเลิกใช่ไหมเราค้างไว้ที่กูเหลือสิบวะเนี่ยตายตาย ตายห่า กูรู้สึกกลิ่นไม่ค่อยดีเลยตอนเนี้ยเออแต่ว่า ลันอยู่ตอนเนี้ยแม่งยากมากเลยเสียดายสิบสามไวสัตว์ นั่นไง มึงมึงว่ามึงก้าวเลิกได้เหรอเฮ้ย เฮีย เป็นมึงมึงเลิกเหรอหรือว่าต้องการันการันตีขึ้นไปวะแปดไปไปการันตีกลับไปสิบแพงมากโอ้โห
ได้ก็
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยชิบหายแล้วพูดได้คำเดียวว่าชิบหายโอ้โหไอ้เหี้ยหมดแรงเล่นแล้วกู
ตอนแรกบอกว่าบวกสิบแล้วจะพอ
เอ้ย แม่งอัดคลิปแล้วมีพลังอะดิตัวชาหมดแล้วตอนเนี้ยโอ้ยเหี้ยหรือต้องเลิกวะแตกแน่เลยวะเลิกก็คือตีวันหลังอะไม่การันตีหรอกสดเนี่ยแหละ แล้วเงินเหลือร้อยล้านเหี้ยเอ้ยโหโดนไปโดนไปจุกๆเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยโอลีนก็ไม่ได้ ไปตีกับช่างแล้วไอ้สัตว์ หกเจ็ด หก โอ้ย หนัก
ก็ตอนตอนแรกก็เหลือ สิบสามลงมาสิบสองก็ไม่พอ <laughs> ดึงเรียกลงมา
เฮ้ยมึงให้มึงบอกมึงได้กลิ่นได้กลิ่นไม่ใช่เหรอ พี เอ็ม
กูเงียบไปตั้งแต่สิบสามแตกแล้ว
โอ้ยเหลือหกใช่เหรอวะมึงเงียบเหรอวะ
แล้วตอนมึงเรียกกูลงมามึงบวกอะไร
บวก บวกสิบสองไง
สิบสองขึ้นสิบสามเหรอ
เออ ไอ้เหี้ยอันนี้ก็คือทิ้งเงินไปเลยโอลีนเนี่ยเพราะว่าแตกหมดหายซ่อมไปซ่อมมาหมดโอ้โหแล้วอันนี้หกอ่ะหกที่จะกลับไปสิบได้นี่คือยากมากๆมันก็เปลี่ยนอันตีมันก็เปลี่ยนอันตีได้แต่ว่ามันมันจะขายไม่ออกอะของเก่าก็มีอยู่ไอ้เหี้ยสีคอนแดงอะใช่มันเลื่อนขั้นไปแล้วมันคนมันจะไม่ซื้อไงซ่อมทีละห้าล้านห้าล้านกูเลยเชื่อหรือต้องซื้อโอลีนวะเอ้ยเดี๋ยวต้องซื้อโฮลี่เวนเจอร์มาหวดทำสิบไว้สัตว์หง่อยเลยนะหง่อยเลยนะทีเนี้ย
เพราะว่ามัน
<laughs> เอาห้าอันไอสัตว์มากูจะสู้กับมึงไอเด็กเหี้ยไป
นี่กูว่าเล่น เล่นอยู่นะไม่ได้ดูอะ
โอ้ยสี่คอนแดงไปแล้ว หกเอาหกพอก่อน ห้าหก หก เออ ห้าหกโอ้แตกห้าหก โอ้โหแตกน่าจะต้องอ่าเดี๋ยวขอซ่อมอันนี้ก่อนกูได้กลับไปใช้อันเก่าไปเนี่ยห้าหกติด สวย เฮียคนเฮียอะไรตีดาบม่วงสองเล่ม โอ้ยเจ็ด โอ้โหลงมาเจ็ด เจ็ด เจ็ดแล้ว เจ็ด โอ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดนี้ก็ได้เจ็ด เออ สัตว์ ห้า หก แตก
แป๊บ
แปด เออ
เออ
เฮีย เจ็ด เอออันเนี้ย มันการันตีได้นะเนี่ย ขึ้นเก้า
อ๋อ
จากเจ็ดที่กูมีอ่ะ มึงว่าการันตีหรือสดอ่ะ
กูอยาก กูแม่งแม่งไม่อยากพูดเลยเป็นของมึงไงกูเลยอยากสด
กูสดไปแล้วไอ้เฮียเจ็ดแล้ว สัตว์เอ้ยกลับไปก่อนอันนี้โอ้โหอันนี้ก็แตกอีก
อ่ะ
สดอย่างเดียวเหรอสสถานการณ์สถานการณ์นี้แปดได้ไหมโอ้โหลงมาหก ลงไปห้า โอ้โหกูนึกถึงสิบสองกูเลย โอ้โหสี่ค้อนแดงมันยากจริงๆว่ะ
เนี่ย
แปด
เวลา
โอ้ยติดโอ้ยแตก แปด เออมันก็ต้องมันต้องติดบ้างอะวะหา
ติดแล้ว ติด้เนี่ย
<laughs> อยากสิบสองอะตอนเนี้ยแต่ว่ากูว่ามันไม่ไม่ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยของแค่เนี้ยมันน้อยเกินแปดนี่ใส่ไปการันตีได้ได้แปดแต้มหก เออ ว่าเท่าไหร่ดีอะเท่าไหร่หยุด
ติดให้ได้ก่อนนะค่อย
สิบ สิบก็พอวันนี้วันนี้ไม่ไหวอะใจร้าวไปหมดแล้วมันจะได้หรือเปล่าเหอะสิบเนี่ยต้องซื้อ คอนมาซ่อมดาบม่วงต้องซ่อมไหมเนี่ยว่าอีกเล่มหนึ่งอะต้องซ่อมไหมปล่อยมันไปเลยปล่อยปล่อยเบอร์ไปเลยซื้อมาตีใหม่อะเหรอ
มาซ่อม
อืมแต่อันนั้นมันมันขายไม่ออกแล้วไงกูคิดว่าถ้าเป็นสิบอาจจะพอขายออกถ้าเป็นสีม่วงอะก็แล้วแต่สเต็ป ที่เผลอไปห้าคอนแดง กูว่าวันนี้กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูว่ากูหมดว่ะร้อยล้านเนี่ยสองร้อยกว่าล้านเนี่ยเปิด stream มันเนี่ยเปิดคลิปมันเนี่ยหมดง่ายดิเหี้ยดึงเล่มละห้าล้านห้าล้านห้าล้านแปดห้าล้านหกห้าล้านหกอ่ะมันมีอีกเทคนิคนึงก็คือเราการันตีอ่ะก็คือเราซื้อซื้อเดิมๆมาแล้วก็การันตีขึ้นไปเอาสักหกสักเจ็ดอ่ะ มันมันจะได้การันตีมันจะได้แบบไปสูงๆได้อะเข้าใจปะมึงว่าหยุดที่เท่าไหร่อ่ะไม่ใช่ ดาบดาบกากอ่ะคือหกได้สองคะแนนเจ็ดได้สี่คะแนนแตกไอ้เหี้ยเจ็ดไป ไม่ติดสองคะแนนนี่ไง สี่ไปแล้วกูติด โอ้โหลงมาสามแล้วบวกห้าคอนแดงซ่อมไปติดสี่คอนแดง ซ่อมไป ไอ้เหี้ย หนักว่ะหรือว่าเคาะแปดดีวะ
เออ
เฮ้ยหืม
เออ
คือกูต้องไปขึ้นดาบใหม่เหรอไปทำสิบเล่มนี้เหรอกูจะมีม่วงไม่ไหวนะคือทำม่วงทีนี่เกือบร้อยล้านนะบวกยากมากบวกเล่มเก่าอะยากมากบวกเก้าการันตีได้กี่คะแนนวะสิบสองคะแนนสิบสองคะแนนนั่นไงบวกสามคอนแดง ไม่ขึ้นเลยอะดันไม่ขึ้นเลยเฮีย หมดแล้วนี่หว่าเฮียกูไปซ่อมอันนี้ตอนไหนวะเนี่ยซ่อมผิดเล่มมาดิหกไป อุ้ยซ่อมผิดเล่มกลับใช้เล่มเก่าเหรอ step มันไม่ถูกต้องเลยอะการตีแบบเนี้ยตอนเนี้ย step แบบมั่วมากตอนเนี้ยผิดแผนไง ไงวะเนี่ยแล้วอันเนี้ยคือเล่มเล่ม crit damage ที่แรงอะดิสิบแล้วนะ โอ้ย คือถ้าเกิดได้ได้อันนั้นบวกสิบทำไงวะนะต้องไปขึ้นเล่มใหม่จริงเหรอขายก็ขายไม่ออกต้องการันตีบ้างแล้วปะวะเฮีย ตีรัว รัวครับรัวโอ้โห หนักแล้วครับหนักแล้วครับท่านผู้ชม เจ็ด เจ็ดไม่ให้กูด้วยเจ็ดหก แตก หนักว่ะ แตกหนักหนักหนัก ตอนนี้แบบพังหมดแล้ววะบวกสี่บวกแปดไอ้เหี้ยคนดูจะได้เลิกคอมเมนต์กันสักทีว่าผมดูคลิปพี่แล้วผมก็ซัดไป อ่า ใครดูคลิปผมก็อย่าตีครับตอนเนี้ยเลิกบอกเลยว่าเลิกเอาแล้วไอ้เหี้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอ้ย
สิบ
เฮ้ยยังไงกันเนี่ย
สิบแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ย
ตูดสลับตูดสลับ
โอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรเนี่ย ต่อปะเนี่ย
ไม่รู้พอเถอะพอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียอะไรเนี่ย โอ้ย
พอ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 
สรุปว่าคือกูต้องไปใช้เล่มนี้เหรอ
เออ
มึง
บวกสิบสองอ่ะ
จริงปะเนี่ยแล้วแบบ เว้ย หมดตูดนะเนี่ยทำขึ้นทำม่วงมาเล่มใหม่อ่ะ ไอ้เหี้ยขายก็ไม่น่าออกหรือเปล่าวะโอ้ แล้วกูจะมีม่วงใช้ได้ไงอ่ะโอ้ยโอเค คลิปนี้พอก่อนละกัน ไม่ไหวแล้วอ่ะโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะเอาไงดี
โอ้ยสิบสาม
ตึงเกิน
สิบสามไปด้วยนะเมื่อกี้
สิบสามแล้วด้วยเฮีย ไปเจอกันครับผมทุกคนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครที่เติมเงินก็ Pay to Win Top Up ใส่ Code GAND นะครับผมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับพูดคุยกันหน่อย